สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับนี่ครับ หลังบรรยากาศ บ่ายๆครับพี่น้องนี่ครับบ่ายสามบรรยากาศนี่ครับ หลังจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเพิ่นทดสอบลำโพงครับพี่น้อง ลำโพงที่ เอฟ ซี เอามาให้น้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องครับเนี่ยครับพี่น้องก็ได้ยินเสียง เพลงน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยครับพี่น้องพร้อมบรรยากาศ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้องครับนี่ครับ บรรยากาศสร้างเพิ่นพักครับช่วงมุงหลังคาพี่น้อง ได้ยินเสียงน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพลงน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ครับเบิ่งก็พร้อมบรรยากาศการมุงหลังคาครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศมุงหลังคาพี่น้อง พร้อมจะฟังเพลงอีหลาน้อยของ เอฟ ซี นำครับ นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ข้างนี้ก็มุงแล้วได้ยินพี่น้องครับนี่ ข้างนี้เพิ่นก็มุงแล้วแล้ว นี่ครับ นี่พี่น้องบ้านอีหลาน้อยของ เอฟ ซี ครับ มื้อนี้บ่แล้วก็เหลือหน่อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับ นี่เบิ่งบรรยากาศ ตอนบ่ายสามพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับอืม หลังสร้างเพิ่นพักผ่อนครับ มุงแล้วล่ะครับ ฟังทางพี่พี่น้อง เหลือเก็บขอบๆครับพี่น้อง นะครับ เหลือหม้องเก็บขอบๆพี่น้อง นี่ครับ เก็บขอบนี่ครับ มันก็จะมีตัวขอบมาอีกเลยพี่น้อง ตัวขอบที่พี่น้องเห็นเนี่ยครับ ที่ผมเอาให้เบิ่งอะครับ ขอบเหลี่ยมมุมหลังคาพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งใกล้ๆครับ นี่ หลังคาแผ่นเรียบก็เรียบแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ งามพี่น้อง บ้านอีหลาน้อยของ เอฟ ซี ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ผมพาไปเบิ่งข้างบ้านครับพี่น้อง ขอบๆนี่ครับ เบิ่งบรรยากาศหน้า พ่อใหญ่ครับ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่นี่ครับ เลาลกแต่หญ้าครับนี่พี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง หลังจากผมมาแต่ขุนหาญนะพี่น้อง ไปเบิ่งงานครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ฝั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะเก็บขอบเล็กๆน้อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ บ้านอีหลาน้อยก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ใกล้ความเป็นจริงเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ หลังน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งพักผ่อนครับพี่น้อง พักผ่อนเพิ่นเมื่อยครับพี่น้อง เดินทางมาไกล น้องก็บ่ได้ค่อยออกมาแล้วพี่น้อง อยู่ในห้องแล้วครับ พักผ่อน เดินทางไกลก็เมื่อยครับพี่น้อง นี่แหละครับ ผมก็มาอัปบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆพี่น้องครับ บรรยากาศเพิ่นมุงหลังคาพี่น้อง นี่แหละครับ กระเบื้องแผ่นเรียบที่พี่น้องเห็นอยู่นี่แหละครับ พี่น้อง สีดำๆนิดนึงครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง นี่นะครับ สร้างก็มีห่มอยู่แล้วพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่ เอฟ ซี ครับนี่เบิ่งบรรยากาศคร่าวๆครับ วันนี้บ่แล้วก็เหลือหน่อยเด้อครับ เอฟ ซี ครับ บ่ต้องห่วงครับ สร้างเพิ่นได้มาตรฐานอยู่แล้วพี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาครับ บ่แล้วก็เหลือหน่อยแล้วครับบัดนี้นะครับ มุกข้างหน้าชั้นหนึ่งอะพี่น้อง ก็เริ่มมุงแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ช่างมันก็ได้พักผ่อนเล็กๆน้อยๆครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆตอนนี้เลยพี่น้อง นี่ หลังจากฟังเพลงน้องอุ๋งอิ๋งไปนำครับพี่น้อง เบิ่งบ้านไปนำครับ อยู่ไร่อยู่นาครับม่วนคักพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่บรรยากาศบ้านอีหลาน้อยของ เอฟ ซี ล่ะพี่น้อง ใครอยากมาเบิ่งมาชมมาได้ครับบ้านหนองคูหมู่สี่เฮาเนี่ยครับตำบลจานพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศคร่าวๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตาม ให้นาย ชาแนล ครับสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเพื่อได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อครับ ผมก็สิคอยถ่ายเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คอยอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นว่าบ้านฮอดไสจั่งใดก็ฝากไว้นำครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ นี่ครับ เอฟ ซี ครับนี่มาเบิ่งกันใกล้ๆครับนี่สร้างมาทำงานพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นมุงหลังคาพี่น้องครับ เอฟ ซี สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศใกล้ๆครับ นี่ครับ ก็ทยอยมุงเรื่อยๆแล้วพี่น้อง บ่แล้วก็เหลือหน่อยแล้วครับ นี่ เบิ่งกันใกล้ๆครับอันนี้หลังบ้านนะพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ นี่หลังบ้านครับ นี่ เอฟ ซี การทำงานครับศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาครับพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆครับนี่ เพิ่นก็สิเหลือขอไว้เก็บทีหลังครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอไปเก็บทีหลังครับพี่น้อง นี่ครับผู้หนึ่งเป็นคนเลี้ยงครับผู้หนึ่งเป็นคนยิงน็อตครับพี่น้อง นะครับบรรยากาศหลังบ้านครับ นี่ แบบน้อยสองตัวกันล่ามไว้แบบนี้เลยพี่น้อง อืม นี่ครับบรรยากาศการทำงานครับพี่น้อง ทยอย ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ความคืบหน้าก็ไป เรื่อย นะครับพี่น้อง นี่ครับความคืบหน้ากับคอยขยับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ สร้างเฮาก็ทำงานเรื่อยๆครับศรีสะเกษสร้างบ้านเฮาพี่น้อง เบิ่งกันใกล้ๆครับการทำงานครับ
เช็คเช็คทดสอบ สามสี่ทดสอบเช็ค one two three สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เช็คเช็คทดสอบ one two one two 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 two
นี่ครับ บรรยากาศการทำงานของ บริษัทเฮาครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องเบิ่งกันใกล้ๆครับพี่น้อง
ทดสอบสามสี่เช็ค
นี่ครับ เอฟ ซี ครับ
เช็คเช็ค
หลังจากผมมาแต่ขุนหาญครับ ก็มาฮอดก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเลยครับ อีกบ่โดนพี่น้องก็สิได้เห็นภาพมุมสูงครับพี่น้องเดี๋ยวทีมงานเรากำลัง เดินทางมาครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ กำลังสิมาอัพบินโดรนครับพี่น้องมื้อนี้สิได้เบิ่งการบินโดรนครับ การบินโดรนเด้อพี่น้อง บินโดรนเบิ่งมุมสูงครับของบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นี่ครับ ช่างก็ทยอย ยิงน็อตครับ ผู้หนึ่งยิงน็อตผู้หนึ่งก็เรียงครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ บรรยากาศ ห้องตุ๊กตาครับหม้องระเบียงเด้อพี่น้อง นี่ครับเบิ่งกันไกลๆพี่น้อง ส่วนมากพี่น้องสิบ่ได้เห็นไกลๆแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งครับ เพิ่นมุงหลังคาพี่น้อง นี่ครับ อันเห็นเหลื่อมๆนี่ครับฉนวนกันความร้อนพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ปูก่อนครับพี่น้องแล้วค่อยเอากระเบื้องทับอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ บรรยากาศคร่าวๆครับ เอฟ ซี ครับ บรรยากาศบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น มุกชั้นหนึ่งพี่น้อง นี่ครับ มุกชั้นหนึ่งครับ นี่ครับบรรยากาศมุงหลังคาไกลๆเลยพี่น้องพี่น้องเบิ่งไกลๆครับ อืม นี่ครับ บรรยากาศอืม ห้องระเบียงครับนี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ข้างบนระเบียงพี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ นะครับ อากาศเย็นดีครับพี่น้อง อืมเบิ่งกันไกลๆครับ เอฟ ซี ครับ ครับนี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่หลังจากให้อัปเดตเบิ่งใกล้ๆแล้วครับ ช่างเพิ่นทำงานพี่น้อง นี่แหละครับ เอฟ ซี ครับนี่ ช่างมันก็คอยเรียงกระเบื้องครับ แล้วก็ยิงน็อตไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง แล้วก็คอยทำงานไปเรื่อยๆพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขอบจั่งเก็บทีหลังพี่น้องครับ เอฟ ซี ครับ อันนี้ก็คอยเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง อันใดมันมุงง่ายก็เพิ่นก็สิคอยมุงไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี ครับนี่ สร้างศรีสะเกษสร้างบ้านเราครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นาย ชาแนล ครับ สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ อัปเดตความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามเด้อพี่น้อง นี่ครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็สิลาพี่น้องไปก่อนครับพี่น้อง ไปทำงานต่อแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ